Confession หนังเริ่มต้นด้วยโยโกะ คุณครูที่กำลังสอนนักเรียนในห้องเรียนของเธอ ในโรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง ในการเปิดการเรียนการสอนครั้งนี้ เธอประกาศลาออกจากการเป็นครูหลังจากที่ลูกสาวของเธอ มานามิ ได้ถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้าย เธอใช้เวลาอันสั้นๆ เพื่อพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และพูดถึงความเจ็บปวดที่เธอต้องเผชิญ แต่ท่ามกลางความเศร้า เธอได้เปิดเผยว่าเธอได้หาหลักฐานที่ชี้ไปที่นักเรียนของเธอเองว่าเป็นผู้ลงมือฆ่ามานามิ ซึ่งเป็นลูกสาวของเธอ โดยไม่มีใครรู้ว่าฆาตกรที่แท้จริงคือใครจนตอนนี้ โยโกะเล่าถึงเรื่องรายละเอียดของเหตุการณ์ที่ทำให้ลูกสาวของเธอเสียชีวิต ลูกสาวของเธอถูกฆาตกรรมโดยชูย่าและนาโอกิ นักเรียนที่เคยอยู่ในชั้นเดียวกัน แต่พวกเขาไม่ได้รับการลงโทษจากการฆาตกรรม เพราะพวกเขาเป็นเด็กและไม่ได้มีการพิจารณาคดีทางกฎหมายที่หนักหน่วง จึงทำให้พวกเขายังสามารถหลีกเลี่ยงการถูกลงโทษได้ เธอแสดงออกถึงความเกลียดชังและความเจ็บปวดจากการที่คนที่เธอรักที่สุดถูกฆ่า โดยมือของเด็กที่เธอเคยสอน หลังจากที่โยโกะเปิดเผยความจริง เธอเริ่มเปิดเผยให้เห็นถึงการตอบสนองที่ลึกซึ้งและซับซ้อนจากนักเรียนในห้องเรียน ซึ่งถูกเปิดเผยทีละคนว่าเกี่ยวข้องกับฆาตกรรม แต่ไม่ใช่เป็นการฆ่าเท่านั้น การกระทำที่ซับซ้อนเกี่ยวกับการปิดบังความจริง และวิธีที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ ต่างมีจุดมุ่งหมายในการปกป้องตัวเอง และความลับบางอย่าง ในตอนนี้เรื่องราวเริ่มขยายไปถึงการโต้ตอบของชูย่าซึ่งเริ่มรู้สึกถึงความผิดที่เขาทำและวิธีการที่พยายามจะลบล้างการกระทำของตัวเอง แต่การล้างแค้นของโยโกะที่มีต่อเด็กคนนี้ ก็แสดงให้เห็นถึงความท้าทายและ